สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังเข้ามารับชมช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิงมันสำปะหลังครับ แปลงนี้เป็นสายพันธุ์ระยองซีครับหรือว่าอีเหลืองน้อยเนาะพิกัดมื้อนี้อยู่ที่แปลงอ่าของลุงหมันครับ บ้านเรื่องบากตำบลนาโพครับอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับสำหรับแปลงนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ขี้ไก่ครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยคอกครับใส่เฉพาะแต่ปุ๋ยเคมีครับ เป็นสูตร ยี่สิบซีซี ของตาคนเขียวครับพี่น้อง มันอายุเข้าเดือนที่ห้าแล้วครับสำหรับแปลงนี้เนาะเป็นสายพันธุ์ระยองซีครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงว่าหัวสิมีส่ำใดครับ หลังจากที่ปลูกไปแล้วเข้าเดือนที่ห้าละน้ำเพิ่นก็บ่ได้ให้ครับพี่น้องบ่มีให้ระบบน้ำเด้อครับแปลงนี้ฝนก็บ่ได้ตกใส่จักเทื่อเอามันบ่มีน้ำบ่มีหยังมาเบิงครับพี่น้องมื้อนี้ว่าหัวสิใหญ่ส่ำใดเอาตามลูกศรมาเบิงครับพี่น้องเอ้ยเอามาเบิงหัวเบิงก่อนนะระยะต้นเพิ่นที่ปลูกนี่รู้สึกว่าจะถี่อยู่ครับ น่าจะบ่ถึงหกสิบครับอยู่ที่ห้าสิบเซนห้าสิบเซนเห็นจะได้ครับ นี่เพิ่นอยากปลูกที่แน่อยู่ ตอนนี้ใบกำลังร่วงกำลังเป็นใบแห้งใบหยังเนาะส่วนใบล่างของเพิ่นเพราะว่ามันอายุได้ห้าเดือนครับย่างเข้าเดือนที่ห้าแล้วครับเอามาเบิ่งพี่น้องหัวมันอีเหลืองน้อยเป็นจั่งใดหัวพันธุ์สายพันธุ์อีเหลืองน้อยเป็นตาคืออยู่บ่ครับสายพันธุ์นี่เปรียบเทียบกับพวกเจ็ดสองกับแปดหนึ่งเป็นจั่งใดครับสำหรับอีเหลืองน้อยเนี่ยคือบ่ผู้ใดปลูกก็คือว่าอีเหลืองน้อยอีเหลืองน้อยกันอยู่ครับ ว่าให้หัวดีหัวดก อืม ก็หัวหลายอยู่ครับพี่น้องเอ้ยหัวหลายอยู่ เดี๋ยวผมผมสิขวดให้เบิ่ง ขวดลงไปเลิกไรก็อย่ามันตายของเพิ่นเนาะ ครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งด้านนี้ครับมันออกรอบบ่ เป็นไงเอียงหน่อย สู่เจ็ดสองกับสู่แปดหนึ่งได้บ่ แต่ความต้านทานโรคนี่ถือว่าไข้อยู่ครับต้านทานโรคได้ดีอยู่ โอ้ยหัวดกครับพี่น้องแต่ว่าหัวบ่ใหญ่ ครับเพราะว่ามัน บ่มีฝนบ่มีหยังเลยแต่ว่าหัวนี่ดก คักแต่ละครับพี่น้องนี่ หัวนี่ เป็นสั้นเลยออกรอบเลยครับ ถ้าปลูกเป็นมันปีเด้อพี่น้องเอ้ย อายุได้ประมาณ บ่ต่ำกว่าสิบเดือนนี่ผมว่าสิหัวใหญ่ ไข่อยู่แต่ผลผลิตเพิ่นนี่ถือว่าไข่อยู่ครับ หัวดกครับพี่น้องออกรอบเลย แต่รู้สึกว่าหัวจะบ่ใหญ่ปานใด บางที่ก็อาจจะเป็นน้ำมันดินแห้งแห้งครับดินแห้งเกินไปเนาะ เพราะว่าฝนก็บ่ตกใส่จักเทื่อ ครับนับตั้งแต่มื้อปลูกมานี่บ่มีฝนมาลงใส่เลยครับแปลงนี่ อืม เบิ่งผมสิขวดให้เบิ่งรอบเลย คือสิบ่ตายของเพิ่นดอกคือ ที่หลายอยู่พี่น้องหัวเป็นสันๆเลย แต่ว่าหัวบ่ใหญ่ ตัวนี้มีหัวนี่มีสั้นบน โอ้หัวนี่คักพี่น้องเอ้ยดกแฮง เบิ่งเบิ่งผมจะนับเบิ่งมีจักหัวนี่ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าหัวครับพี่น้อง โอ้ยถือว่าดกอยู่เนาะ สำหรับอีเหลืองน้อยเนี่ย แต่หัวเพิ่นจะน้อย ครับ อาจจะเปลี่ยนน้ำมันดินแห้งเกินไป หรืออาจจะเป็นนำการเตรียมดินก็ได้ครับ เพราะว่าแปลงนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ขี้ไก่บ่ได้ใส่หยังเลยครับ เพิ่นให้แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียว ปีเดียวเพิ่นบอกว่าเพิ่นใส่ขี้ไก่แล้วก็คือปัญหาตามมาคือ พอเข้าฝนมาเพิ่นเอามันงามโพดว่าซั่น งามโพดแล้วเฮ็ดให้ขึ้นลำ แล้วก็ล้มในที่สุดแล้วก็ลำต้นล้มครับปีนี้เพิ่นได้ทดลองเบิ่งเพิ่นว่าบ่ใส่ขี้ไก่ขี้หยังกันนะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าไคอยู่สำหรับสายพันธุ์อีเหลืองน้อยหรือว่าระยองสี่เนาะครับ ในแปลงนี้เพิ่นก็จะปลูกนำกัน จะมีอีเหลืองน้อยแล้วก็แปดหนึ่งครับแปดหนึ่งก้านแดงครับบ่แม่นระยองเจ็ดสองครับเป็นแปดหนึ่งก้านแดง เอาเดี๋ยวลุงสอนสิพามาเบิ่งแปดหนึ่งของเพิ่นครับเพิ่นจะปลูกไว้อีกโซนหนึ่งโซนนี้จะเป็นแปดหนึ่งครับเท่านี้แปดหนึ่งก้านแดงเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องหัวเป็นจังไดปลูกในพื้นที่แปลงเดียวกันครับ พื้นที่ทั้งเบิดนี่หกไร่ครับ แต่ขี้ไก่หรือว่าปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังรองพื้นนี่บ่มีครับเพิ่นใส่แต่เคมีส่วนทางใบนี่เพิ่นก็จะให้เป็นเป็นปุ๋ยรถเก๋งแดงครับ เพิ่นบอกว่าเป็นรถเก๋งแดงเนาะครับมาเบิ่งสายพันธุ์แปดหนึ่งสิเป็นจั่งไดครับหัวโอ้แต่บามาโซนนี่รู้สึกว่าหญ้าจะหลายครับพี่น้องในแปลงของเพิ่นเนี่ยหญ้าเกิดหลายบ่คือโซนด้านบนสั้นโซนด้านบนนี่เพิ่นควบคุมหญ้าได้อยู่หญ้าบ่ค่อยมีเลยครับโอ้นึกว่าเป็นหัวมันโอ้ว่าอยู่มันคือสิหัวใหญ่แท้ผมว่าโอ้ก้อนดินครับเอามาเบิ่งครับแปดหนึ่งเป็นจังไดสู้อีเหลืองหน่อยได้บ่อุ้ยเปิดมาก็เห็นหัวเลยครับพี่น้องโอ้แต่ว่าเพิ่นนี่หัวใหญ่ครับหัวใหญ่หัวยาวหัวใหญ่หัวยาวอุ้ยยาวขนาดเลยพี่น้องเลยความยาวนี่บ่ต้องห่วงแปดหนึ่งนี่ ถ้าเป็นมวยก็มวย สูงยาวเข่าดีครับได้ช่วงได้เปรียบ ส่วนอีเหลืองน้อยนี่ สั้นๆคอเลาะ แต่ว่าหัวนี่คักนั่นล่ะครับหัวดก ใหญ่กกสวยปลายครับ สำหรับอีเหลืองน้อยนี่ใหญ่กกครับ กกนี่ใหญ่ ใหญ่จื้อเลยแต่ว่าสวยปลายครับ <laughs> กกใหญ่สวยปลาย หัวมันครับ ของระยอง สี่ครับ รูปร่าง ของหัวมันก็แตกต่างกันครับกับ แปดหนึ่ง อุ้ยแปดหนึ่งนี่ หัวบ่หลายครับพี่น้องแต่ว่าหัวใหญ่หัวยาว เดี๋ยวลุงสอนจะ กวดให้เบิ่ง ว่าเพิ่นมีจักหัว แต่ว่าหัวนี่ใหญ่แล้วล่ะครับใหญ่ อืม เบิ่งผมสินับเบิ่งบัดนี้ ได้จักหัว ด้านนี้หัวที่หนึ่งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับอันนี้ก็นับไปอยู่เนาะหกครับ มีเจ็ดหัวพี่น้องเอ้ยเจ็ดหัวแปดหัว ครับอยู่แปดหัวอยู่ แปด อีเหลืองน้อยนั่นสิบห้า ตัวนี้ได้แปดหัว ความแตกต่างระหว่าง อีเหลืองน้อยครับ แปดหนึ่งครับ เดี๋ยวถมใบเพิ่นก่อน ย่านมัน เพิ่นตาย <laughs> แห้งแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตกใส่ ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ข้อเปรียบเทียบครับระหว่างสองสายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์ระยองสี่กับแปดหนึ่งครับความแตกต่างหัว แต่ละสายพันธุ์ก็ให้ผลผลิตหัวบ่คือกัน ครับ แต่การเตรียมดิน เพิ่น บ่ได้ใส่ขี้ไก่ ครับบ่มีหยังเลยรองพื้นนี่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังบ่มี ใส่เฉพาะแต่ปุ๋ย เคมี ครับแปลงนี้ เพิ่นใส่อยู่สี่กระสอบเนื้อที่ทั้งเบิดนี่อยู่หกไร่ครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่พี่น้อง แต่ก็บ่ถึงกับขั้นงามเนาะ เพราะว่ามันมันดินมันแห้งแห้งครับ หรือจะเป็นนำการเตรียมดินที่เพิ่นบ่ได้ใส่ขี้ไก่หรือจั่งใดอันนี้ก็ยังบ่ทันรู้คือกันครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งตอนเพิ่นเก็บผลผลิตก่อนครับว่าสิเป็นจั่งใดค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ เอาสำหรับมื้อนี้เนาะผมลุงสอนคนนอนนาขอลาพี่น้องไปก่อนครับ ไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ